อย่าด้อยค่าตัวเองเพื่อจะให้มีเพื่อน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเพื่อน แต่ว่ากลุ่มนั้นพาเราไปทำในสิ่งไม่ดี มันก็เท่านั้นใช่ไหมครับ
อืมใช่
สู้อยู่คนเดียวดีกว่า
ถ้าเราต้องการจะปรับเปลี่ยน มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีในการเข้าสังคมกับคนอื่น ปัญหาของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าเนาะ โดนคนรอบตัวเนี่ยเมิน จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ตัวตนครับ แก้ยังไงดีครับ
จริง ๆ ก็เป็นเรื่องที่เด็ก ๆ หลายคนทั้งในโรงเรียนหรือว่า
อืม
อ่า ผู้ใหญ่หลายคนที่เริ่มทำงานก็จะเจอบ้างนะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาดูถึงสาเหตุอะครับว่าสาเหตุที่ทุกคนเมินเพราะอะไรครับ
อืม อืม
เพราะว่าตามปกติแล้วอะครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนาะ
อืม
จริง ๆ เราจะต้องมีสังคมนะครับเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยพอไม่มีสังคมเนี่ยมันคือเรื่องผิดปกตินะครับแต่ว่า
อืม
แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่มีสังคมผิดปกตินะครับ
อืม
ทุกวันเนี้ยก็จะมีบางคนเหมือนกันที่ว่าเลือกที่จะไม่เข้าสังคม หรือว่าที่เขาเรียก introvert อะไรพวกนั้นน่ะ เพราะว่าการที่อยู่กับตัวเอง อ่ามีความสุขมากกว่าการเข้าสังคม
อืมอืม อืม แต่อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เรารู้สึกว่า จริง ๆ เราอยากเข้าสังคมแหละแต่ทำไมเรารู้สึกว่า
อืม
ทำไมคนรอบตัวมันเมินเรา
ทุกคนเมิน
อืม
ครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องสำรวจตัวเองอะครับว่าเพราะอะไร แล้วก็คือถ้า ถ้าเกิดให้ ให้เริ่มต้นเลย เราอาจจะลอง ลองชวนเพื่อนที่ ที่นั่งอยู่ใกล้ ๆ ตัวก่อนก็ได้
อืม
ลองชวน ลองชวนไปกินข้าว ลองชวนไปซื้อของดู ถ้าเกิดเขาปฏิเสธ เราก็ลองถามเขาดูว่าเขาจะไปไหน แล้วเราอาจจะเสนอตัวเราไปกับเขาได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขายังปฏิเสธอีก
อืม
อันเนี้ยน่า อาจจะมี อาจจะมีเหตุผลตื้นลึกหนาบางอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราอาจจะต้องคิดเหมือนประเมินตัวเองแล้วนะว่า เฮ้ย
ใช่
มันเกิดจาก เอ่อ กลุ่มคนที่ เอ่อ ไม่โอเคกับเรา ต่อต้านเราหรือเปล่า
เออ
หรือ
ใช่
เอ่อ ตอนแรก ๆ อย่างที่คุณเลียวบอกคือ ถ้าเราคิดไปเอง อย่างแรกเลยคืออย่างที่บอกเนาะ เราต้องสำรวจตัวเองก่อน ถ้าเราคิดไปเองก็อาจจะทำแบบที่คุณเลียวบอกใช่ไหมครับ ว่า เฮ้ย เราก็ลองแบบเริ่มจาก หนึ่ง คนก่อน
อา
แล้วก็ลอง เอ่อ ชวน ล อะ ไปไหนไปด้วย นี่คือเป็นการเหมือนกับแหย่ไปพิสูจน์เนาะว่า เออ มันมากน้อยขนาดไหน
อืม
ถ้าเราคิดไปเองเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน แต่ถ้ามันทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกมันไม่ work เนาะ มันก็จะอาจจะกลายเป็นว่า เฮ้ย มันเกี่ยวกับกลุ่มกลุ่มนี้ หรือมันเกี่ยวกับพฤติกรรมเรามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คนคนนี้มีคิดยังไงกับเรา มันก็จะไม่ได้เป็นการคิดไปเองแล้ว แต่อันดับแรกคือการสำรวจตัวเองก่อนอืม
ครับ ถ้าถึงจุด ๆ หนึ่งที่ผลสุดท้ายเรา เราทำทุกอย่างแล้ว
เป็นเพราะเราจริง ๆ ใช่ไหมถ้ารู้สึกเป็นเพราะเราจริง
ใช่แต่ว่า
ๆ
ใช่ แต่ว่า อ่า พูดง่าย ๆ คือไม่อยากมีใครสนิทกับเราหรือว่า
อืม
หรือว่าคบกับเราจริง ๆ อะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ พยายามหาความสุขให้ได้ด้วยตัวเองเนาะ อ่า คิด เราอาจจะมองในแง่ดีก็ได้ว่า เราไม่มีพันธะผูกมัดกับใคร พอเราเลิกงานหรือเราเลิกเรียนปุ๊บ ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องโดนลากไปนู่นไปนี่เราสามารถไปไหนก็ได้ที่เราต้องการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการกลับบ้านไปนอน หรืออาจจะอยากดูหนังก็ไปดูหนังได้เลย
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี มีกลุ่มเพื่อน หรือมีใครที่ต้องลากไปไหนแล้วเราปฏิเสธไม่ได้
อืม อืม
อันนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่สามารถ หาได้กับตัวเองอะครับ
อืม เรื่องเนี้ยก็อาจจะโยงเนาะ จริง ๆ มันก็จะเป็นทั้งเรื่องจะบอกว่ามันเป็นก้ำกึ่งนิดหนึ่ง
อืม
คือถ้าสุดท้ายแล้วเราสำรวจตัวเองว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แน่นอนครับ เราก็ต้องกลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็มีความสุขตัวเองอย่างที่ทางคุณเลียวบอก แต่ถ้าเราสำรวจแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอาจจะทำอะไรผิดหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ ถ้าเราต้องการจะปรับเปลี่ยน มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีในการเข้าสังคมกับคนอื่นใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเรารับรู้เราอาจจะมีการเปิดใจพูดคุยกับในกลุ่มที่เราคิดว่ามีปัญหาเนาะ เป็นการเปิดใจพูดคุยกันตรงๆ เพื่อที่จะสร้างสังคมกลับมาที่ดีขึ้นนะครับ หรือถ้าเราในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราวิเคราะห์ตัวเองแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ แน่นอนครับ มันอาจจะเกิดจากบุคคลภายนอกเนาะที่อาจจะเป็น toxic แน่นอน ดังนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องกลับไปแล้วเนาะ เราก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างที่บอกเนาะ ไม่ไม่ต้องไปคาดหวังกดดันตัวเองที่เราจะต้องมีสังคมแบบนั้น สุดท้ายก็คือมันเป็นการเริ่มต้นจากวิเคราะห์ตัวเองก่อนแหละว่าเออเรามีความสุขยังไง เราต้องการมีเพื่อนไหม แล้วเพื่อนกลุ่มนั้นมันโอเคไหม ถ้าเพื่อนกลุ่มนั้นไม่โอเคเราถอยมาครับ ถ้าเพื่อนกลุ่มนั้นมันโอเค มันเป็นเพราะเรา เราอาจจะเปิดใจพูดคุยกัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดไปเอง เราก็ลองใช้วิธีการแบบที่น้องเลียวบอกนะ ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยกันไปนะครับ
ฝากถึงคนที่มีปัญหาทางด้านนี้อยู่
อืม
ใน ในทุกวันนี้อะนะครับ อ่า ถ้าเกิดถึงจุด ๆ หนึ่งที่เราไม่มีเพื่อนจริง ๆ หรือไม่มีสังคมจริง ๆ พยายามอย่าโทษตัวเองเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าด้อยค่าตัวเองเพื่อจะให้มีเพื่อน
อืม อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเพื่อน แต่ว่ากลุ่มนั้นพาเราไปทำในสิ่งไม่ดี มันก็เท่านั้นใช่ไหมครับสู้อยู่คนเดียวดีกว่านะครับ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นก็พยายามหาคุณค่าในตัวเองครับ วันหนึ่งคนอื่นเห็นคุณค่าของเรา แล้วเขาก็จะเข้ามาหาเรา